ไอ จี ของวาวาไปเที่ยวทะเลนะคะก็เลยถามหนุ่มอินดี้ดูนะคะว่าเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้วอย่างที่วาวาเขาลงรูปล่าสุดเนาะที่เป็นกระแสเลยที่แบบอุ้ยเป็นโลกเป็นรูปที่แบบเซ็กซี่นิดนึงอินดี้เขารู้สึกยังไงบ้าง
อืม ก็ผมก็ไปแซวเขาอยู่เหมือนกันนะใช่ก็แบบเซ็กซี่ผมแต่ผมก็บอกว่าเออวิวข้างหลังสวยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าเป็นการแซวครับคือก็เป็นเป็นเขาเป็นคนชอบถ่ายแบบอะคือต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคนชอบถ่ายแบบวาวาเป็นคนชอบถ่ายแบบมากซึ่งบางทีบางทีหลายๆคนอาจจะเห็นใน ไอ จี ผมบางทีแบบเออเรียกดี้มาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาชอบใช่ครับก็อยากจะฝากนะครับว่าว่าอยากจะให้ถ่ายอย่างเงี้ยให้น้อยๆลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เป็นการห่วงเป็นการที่แบบเออแบบ ให้ให้แบบรู้สึกว่าเรายังไงอะให้ห่วงให้ห่วงตัวเองนิดนึงอะไรอย่างงี้กลัวว่าคนจะแบบเฮ้ยแบบโอ้โหอะไรอย่างงี้ใช่ก็อยากจะก็แต่ก็ดีแล้วแต่ก็ดีแล้วก็แบบมีมีความเป็นมีความเป็นตัวเองมีความชอบไม่เหมือนใครอะไรอย่างงี้ก็อยากให้เขาเป็นตัวของตัวเอง